สวัสดีครับผม Mas BanNa นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนสร้างบ้านสำหรับการเริ่มต้นเอาชีวิตรอดนะครับไอเทมในการสร้างก็มีด้านล่างนี้เลยนะครับอันดับแรกนะครับให้เราหาต้นไม้สักหนึ่งต้นนะครับต้นไหนก็ได้นะครับแล้วก็มายืนตรงนี้นะครับแล้วก็ขุดลงไปสี่บล็อกนะครับ หนึ่งสองสามสี่ แล้วก็ขุด หันครับหันหน้าไปแล้วก็ขุดไปสามบล็อกนะครับหนึ่ง หนึ่งหนึ่งนะ สองแล้วก็ขุดด้านข้างออกเลย นี่แล้วก็ขุดด้านบนด้วย เมื่อเราได้แบบนี้แล้วก็เราก็ เปลี่ยนพื้นนะครับด้วย ไม้แปรรูปนะครับ แบบนี้แล้วก็กำแพงเป็นหินนะครับ ปรับน็อตนิดนึงใส่บันไดนะครับ บันไดลิงตรงนี้วางเตียงโต๊ะครับกล่อง แล้วก็เตาเผาเสร็จแล้วนะครับสำหรับบ้านใต้ดินของเราสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ